สวัสดีครับ ครับคันนี้ก็นะครับทำชุดโปร เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปนะครับ ก็เจ้าของดีเจ้าของเบื่อแล้วก็อยากจะมาจัดสเต็ปสองนะครับ วันนี้เจ้าของก็เลือกที่จะใส่เทอร์โบอินเตอร์คลัตช์เทอร์โบโตเกียวฟอร์แมนนะครับ แล้วอินเตอร์นะครับจะชัด แล้วก็คลัตช์ โอ เอ็ม ซี ทองแดง สิบหก ก้อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันว่าความแรงจะเป็นยังไงต่อไป
Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.
ครับตอนนี้ก็ได้ทำการนะครับติดตั้งเทอร์โบนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะใส่อินเตอร์อินเตอร์ครับงานก็จะประมาณนี้ครับ ครับงานได้เงินนะครับรอยเชื่อมสวยครับฝั่งนู้นก็จะเป็นเลือด ข้างแบตนะครับเข้าอะแดปเตอร์ นะครับ งานก็จะแตกต่างจากงานตลาดทั่วไปนะครับ ถ้าลูกค้ามีงบนะครับ หน่อยก็เลือกเป็นงานที่ดี แต่ว่าลูกค้างบน้อยก็เลือกเป็นงานอีกตัวหนึ่งที่เป็นงานแค่หลักพัน นะครับ ก็เดี๋ยวครับอีกสักพักหนึ่งครับติดตั้งเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเดี๋ยวไปจูนแล้วลองวิ่งดูฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งเก้าสองพันยี่สิบหน้า มิวเอ็กซ์ นะครับ ยกสูงนะครับ ก็ เดี๋ยวสเต็ปต่อไปก็จะต้องเปลี่ยนฝั่งท้ายต่อนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนแค่เทอร์โบอินเตอร์คลัตช์ไปก่อนนะครับ
Now, yeah, they hearing me laugh. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing.
ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ทั้งเทอร์โบอินเตอร์คลัตช์ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่างานจะเป็นยังไงครับ ครับอินเตอร์ตัวนี้ก็ครับ จะเป็นแบบ งานสวยแบบสวยงามครับ ก็แตกต่างกันทั่วไปนะครับอินเตอร์ก็จะเรียกเข้าข้างแบตแล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับ ส่วนเทอร์โบก็จะเป็นของผลิตภัณฑ์โตเกียวฟอร์แมนนะครับ แล้วก็ส่วนคลัตช์ก็จะเป็น โอ เอ็ม ซี สิบหก ก้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมความแรงกันครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้าก็ จัดสเต็ปเบื้องต้นไปนะครับ ชุดโปรตอนแรกในนี้ก็อยากจะเพิ่มความแรง up step ครับ ก็ได้เพิ่มชุดอินเตอร์ ชุดเทอร์โบ ชุด คลัตช์ โอ เอ็ม ซี นะครับ อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมความแรงกันดีกว่าเนาะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็นี้ก็ชมบรรยากาศภายในรถไปก่อนนะครับ Let's go. เบาคอ โอ้ มาได้ปะ ครับก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ยกสูงทาวแลมโบ หน้ามิวเอ็กนะครับคันนี้ก็หน้ามิวก็แปลงมาจากร้านนากมลนะครับฝาโปร่งก็เป็นมอนซ่านะครับ สเต็ปที่แบบว่า เหมือนกันแต่ผมว่าถ้าอยู่กับผมก็แตกต่างแตกต่างจะไม่แตกแยกสำหรับสเต็ปนี้ถ้า เดี๋ยวรอเด็กแว้นก่อนเดี๋ยวดูถ่ายไปดูเด็กแว้นหน่อยเลยนู่นหันไปทางนู้นดูเด็กแว้นหน่อยดูดิ เดี๋ยวเรากลับเข้าสู่รายการนะครับเมื่อกี้เสียงก็อาจจะดังไปบ้างอะไรบ้างนะครับก็ เป็นภาษาของวัยรุ่นนะครับอย่าไปซีเรียสมันนะครับก็ถ้าใครสนใจสเต็ปนี้นะครับก็ติดต่อมาได้ที่ช่องทาง Facebook แบงค์บ้านนานะครับแล้วก็เพจแบงค์บ้านนาภาษาไทยตรงตัวนะครับแล้วก็ TikTok แบงค์บ้านนา แล้วก็มีช่องทางติดต่ออีกทางนึงก็คือ YouTube นะครับแบงค์บ้านนานะครับผม ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูเมื่อกี้ก็ลองบนรถละ ก็แบบว่าว่าวนะขาอ่อนตั้งแต่เมื่อวานนะครับไปแข่งรถที่สนามคลองห้ามานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศท้ายรถดูบ้างว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสเต็ปนี้ก็ควันโชยๆนะครับคันนี้ก็มีแค่ remap อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวถ้าสมมติว่าถ้าใส่กล่องพ่วง อี ซี ยู เข้าไปอีกใบเนี่ยผมว่าน่าจะ เฟี้ยวนะครับ แล้วรถเป็นยกยกสูงด้วยเทอร์โบก็ขับติด boost ง่ายอะไรง่ายนะครับลูกค้าคันนี้เลือกใช้ของที่แบบว่า มีประกันมีคุณภาพนะครับ เพื่อให้ทนทานต่อการใช้งานนะครับสเต็ปนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ติดไฟแดงก่อน อันดับแรกไม่มีอะไรติดไฟแดงก่อน วันนี้ก็วันอะไรวะวันอาทิตย์ที่ห้า ใช่เมื่อวานเราแข่งวันที่สี่อะวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ห้านะครับ วันที่ห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เวลาก็ประมาณกี่โมงไม่รู้เดี๋ยวกดดูก่อน หกโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ เราก็พยายามที่จะทำคลิปให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาจริงๆหรือว่าลูกค้าอนุญาตให้ทำอะไรเงี้ย ครับส่วนใครที่เข้ามาทำรถกับผมแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะมีคลิปแบบนี้บ้างหรือว่าอยากจะมีรีวิวแบบนี้บ้างก็ ขอให้บอกนะครับขอให้บอกทางเรานะครับแต่ทางเราจัดให้นะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ไม่ได้จากไปไหนนะครับผมก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็มารีวิวให้ชมแค่นั้นนะครับสวัสดีครับ
Alive, I fight to live, I fight.